กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่าช่วงนี้ใครอยากลงโฆษณาก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองนะคะ อ่ะเมื่อวานนี้วันที่หกใช่ไหมวันนี้วันที่เจ็ดเมื่อวานนี้นะคะมันมีคดีคดีหนึ่งนะคะคดีเรื่องของแอนนา นะคะศาลตัดสินแล้วศาลตัดสินเหรอ แอนนาได้รับการประกันตัวพร้อมเดินหน้าทำงานชดใช้หนี้นะคะเน็ตไอดอลชื่อดังอดีตนักข่าวด้วยนะคะแอนนาเซเลบริตี้สมัยก่อนคือแอนนาทีวีพูแต่อุ้ยเป็นไอ้นี่เหรอคะอูมาเทอร์แมนเหรอคะลูก คิวบิลนะคะเป็นอูมาเทอร์แมนนะคะ แอนนาเซเลบริตี้ลูกสาวนะคะโดเขาบอกว่าโดยก่อนหน้านี้โดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะคะหลังขายกล่องกล่องสุ่มนะคะแล้วก็แลกซื้อทองนะคะบนแพลตฟอร์มออนไลน์เมื่อกลางปีที่แล้วนะคะล่าสุดแอนนาได้มีความเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook นะคะหลังจากที่ตนเนี่ยได้ไปที่ศาลมาโดยได้โพสต์ข้อความว่าวันนี้มีเพื่อนที่รักมากสองคนมาประกันตัวให้ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนมาช่วยนะคะประกันตัวก็แสดงว่ายังไม่จบลัน ยังไม่จบ แสดงว่าเรื่องอ่ะถ้าแสดงว่า ประกันตัวสูงด้วยนะล้านห้าน่ะ ในวันที่ทุกคนเดินหนีออกจากชีวิตเพราะมองว่าเราเป็นตัวปัญหา แต่ก็ยังมีคนเนี่ยครับยืนอยู่เคียงข้างนะคะต่อจากนี้ต้องเดินหน้าทำงานที่ไม่รับงานก่อนหน้านี้เพราะว่ายังมีความความเสี่ยงเงินที่ได้มาจากนะคะการจ้างงานจะโอนไปให้ผู้เสียหายคืนรับไลฟ์สดขายสินค้ารีวิวสินค้าทุกอย่างค่ะทักมาได้เลยนะคะ เพื่อนเพื่อนเหรอเพื่อนใครวะ คนนั้นหรือเปล่าลานคนที่เราสงสัยอะ ฮะ เพื่อนอะไรนะ ฉันว่าคนนั้นแหละ คนเดียวล้านห้าตอนนี้ใครจะมีไม่มีหรอกมีคนเดียวอืมแล้วคงจะให้บอกว่าเป็นเพื่อนเออ นะคะ คนนั้นแหละ อะไรนะ ก็คนนั้นนั่นแหละนะคะ ก็แอนนาก็ทำมาหากินใช้หนี้เขาด้วยนะลูกนะเออมันก็ทำงาน ก็แสดงว่าคดีประกันตัว ได้ประกันตัว คดีก็ยังไม่จบอ่ะสิแสดงว่า ต้องหาเงินสู้อีกโอ้ตายหลายเรื่องอ่ะ โอ้ตายนะคะ บุ๋มปนัดดามาที่บุ๋มนะคะลั่นไม่ได้อวดสามีวอน อย่ามอง วอนมองเป็นสีสัน บุ๋มเนี่ยเขาชอบโพสต์ภาพน่ารักน่ารักเนาะกับลูกกับแฟนเขาเนาะ นะไหนดูภาพหน่อยสิ แล้วยังไงต่อ เขาโอ้ตายแล้วบุ๋ม บุ๋ม บุ๋ม โอ้โห โอ้โห ลูกกับพ่อไม่แพ้กัน บุ๋มมันชอบผู้ชายตัวใหญ่จริงๆนะ แฟนเก่าก็ตัวใหญ่นะเป็นเทรนเนอร์นะ เออบุ๋มชอบผู้ชายตัวใหญ่นะเป็นหมีหมีอ่ะกอดแล้วอุ่นๆน่ะเออ อ๋อรูปนี้ใช่ไหม แกชอบออกบุ๋มชอบเล่นนางชอบเล่น <laughs> วันนั้นไม่เป็นกรรมการนางสาวไทย <laughs> หันมายิ้มให้ฉันสุดฤทธิ์ <laughs> นะคะ โอ้ย ระบุแคปชั่นบอกว่าทำไมต้องท่าเดียวกันเดี๋ยวนี้นะคะ อะไรอะแย่งแม่นอนหนุนแขนพ่อได้ไง แต่งานนี้นะทำเอาบุ๋มแล้วทุกคนเนี่ยหลุดโฟกัสบุ๋มเป็นฉันฉันก็ไม่ได้โฟกัสที่แขนนะฉันโฟกัสที่เป้าแฟนเธอนะคะ <laughs> เอออ่ะไปฟังคอมเมนต์ดีกว่าเนาะนะคะงูค่ะแม่งู งูยังไม่ตื่นลูกงูมันยังนอนอยู่ในในในถ้ำลูก พ่อน้องต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วค่ะตุงเชียวเป็นคนเหนือแน่เลยอะพกตุงมาด้วยเหรอนะคะขอบคุณที่เผื่อแผ่บุญนะแม่บุ๋ม <laughs> เคอะไรคะ ก็เคอะไรดี คะคุณแม่ดีมึงไม่บอกเคอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีอีพวกอีพวกชาวเน็ต นะคะกล้ามแขนคุณพ่อใหญ่มากกูว่ามึงไม่ได้ชมกล้ามแขนเพราะว่ากล้ามแขนโดนทับอยู่นะคะคนมีกล้ามก็ไม่เล็กเสมอไปนะคะกระเทยอีพวกอีพวกเหี้ย พวกมึงนี่นะเซลได้หมดไอ้บุ๋มก็ทะลึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ